Taking off soon. Be prepared.
รักษากันนิดหน่อย
โอเค
Enemies ahead! Charge! Watch out! Marked a location. Watch out! Marked a location.
ล่วงไปหนึ่ง
โอเค
ถึงแล้วแสน
หาปืนกันหน่อยตัว ปล่อยไปก่อนหาปืนก่อน
เพื่อนว่ะ
ฮะ
โอ้โหล่วงเลยเจ็บอยู่เจ็บอยู่
แป๊บแป๊บ มันมาไหมล่ะมันมาหามึงไหม
มึงมาช่วยกูดิแสน มันมาแล้วมันมาแล้ว
Marked a location.
เร็วเร็ว ไอ้เหี้ยรู้ไหม มาแล้ว นี่มัน เออ ไอ้เหี้ยปาระเบิดขึ้นมาดูอะไร วะ อยู่บนนี้แหละ ได้ไหมตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนโดนยิง
อืม
นี่ร้อน
มัน reload อยู่ข้างล่าง
ที่มีกันเนี่ย เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
Marked a location.
อยู่ข้างล่างมีตัวหนึ่งพอ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ตัวนี้ละ อะไรวะ นี่ไอ้สัตว์ไม่มีระเบิดป่ะ
ยิงเลย
ระเบิดไอ้เหี้ย เฮ้ย หน้าซูมเลย จะเพิ่งมี flare gun ข้างล่างว่ะ
อืมกูเห็นแล้วแต่กัน
เออ flare gun อยู่
เพื่อนมันขึ้นมาข้างหลังเพื่อน ขึ้นมาแล้ว ปอยิงเลย
นี่ ใจเย็น อ้าว เป็นแค่นั้น
เพื่อนมันจะตายแล้วนี่นะ กูเห็นแต่กันอยู่
ไอ้
ข้างล่างเลย
เออ